สองเรามีความสัมพันธ์ดังอุณหภูมิและหนาวอยู่รอบกายเหมือนหิมะลงลอยลงมากันความรู้สึกที่ฉันชอบเธอ ก็ได้มาสูงฉันแค่ไหนเวลาที่เราละลายเรา นั้นจะให้กันได้ไหม โอเค ยังคืนวันล่วงเลยมันได้เธอชัดเจนเราไม่ไกลเท่าเดิมเรื่องราวของเราบอกตัวเองแล้วกันหยุดเวลาทุกวันทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีคำตอบ คืนนี้เธอ
Sora!
เพราะไม่ได้อยากที่จะไปทำให้เธอวันนี้ต้องเสียใจให้เป็นฉันคนเดียวก็พอที่ต้องเจ็บปวดข้างในหัวใจขอแค่รอยยิ้มเธอยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมต่อไปเพียงแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับฉัน และก็คงต้องยอมให้เป็นอย่างนั้น เพราะความรู้สึก ที่มันอะไรมันมาจากหัวใจฉันก็รู้คงอดไปไม่ไงเธอคงจะไม่ทิ้งเธอเธอแค่จะบอกว่าให้คำพูดไม่จางหายไปกับกาลเวลา ไปดูดวงดาวที่นั่นเธอ เธอนั้นคงจะเฉยๆตอนที่เรา ฉันคิดว่าเธอนั้นพูดไม่ลอย แต่เรื่องจริงไม่ใช่ที่ที่เธอนั้นพูดไม่ เธอแผนที่ก็ไม่ใช่เลย มาจะทำให้อามาเลยที่ไม่ได้ไกลไม่ว่าจะไม่แต่ฉันยังทำไม่ได้มันจะเพียงไรใจฉันเต้นกว่าเดิม อยู่เป็นท้องฟ้าที่ฉันไม่มอง หากฉันเป็นดาวบนท้องฟ้าดวงเล็กนั้นคงเป็นฉัน เรื่องนี้เป็นที่ฉันมันทำให้เรา บอกใครเธอบอกมาให้ฉันเป็นคนที่รักฟัง ใจของเรามันเธออารมณ์มัน ใจเธอพาเธอไม่ใจ สวัสดีค่ะพวกเรา Sora Sora ค่ะ เรามาแนะนำตัวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ปิน Sora Sora สีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ Sora Sora สีขาวค่ะ สวัสดีค่ะมิมิ Sora Sora สีชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ เจน Sora Sora สีน้ำเงินค่ะ
สวัสดีค่ะเบส Sora Sora สีเหลืองค่ะ
เฮ้ยตอนนี้มัน4 ทุ่มเท่าไหร่เนี่ยทุกคนยังอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย น่ารักมาก น่ารักมาก
บางคนคืออยู่กับพวกเรามาตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ บางคนไปกับพวกเราที่ทำเนียบตั้งแต่เช้าเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่มาดูพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ก็ขอขอบคุณงาน Kids Day 2024 ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามเราไปที่ทำเนียบด้วยเนาะ แล้วก็อยู่กับพวกเราจนถึงวันนี้ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเขาปิดไฟแล้วงั้นก็ ไว้เจอกันงานหน้านะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้พวกเรา Sora Sora ขอบคุณค่ะ กลับบ้านดีๆนะ กลับบ้านดีๆทุกคนเจอกันใหม่นะ กลับบ้าน เอาปิดไฟแล้วไปแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปกันค่ะ